เนื่องจากทางเรา Dhamma Baramee นะครับ แจกฟรีพระผงจักรพรรดิ ลูกแก้วจักรพรรดิ ประคำจักรพรรดิ ร้อยแปด เม็ด บทสวดมนต์ และมีอีบุ๊ก เก้าพระคาถาศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน หากท่านใดสนใจให้ inbox มาที่เพจ Dhamma Baramee ลิงก์เพจและลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
สีที่เก้าเนอะ ชาวราศีธนูของท่าน ที่เกิดในวันที่ สิบหกธันวาถึง สิบสามมกราคมนะครับ ก็ประจำเดือนมิถุนาสองห้าหกห้านะ เราจะมาเปิดไพ่ดูกันหน่อยว่าชาวราศีธนูเนี่ย การงานการเงินความรักสุขภาพ ชีวิตตลอดเดือนมิถุนายนของท่านเนี่ย จะไปในทิศทางใดบ้างมีความสุขไหมหรือมีความทุกข์ยังไงนะครับมา เดี๋ยวเรามาดูกันก็ขอให้ชาวราศีธนูนะครับกำหนดจิตให้เป็นสมาธินะสักครึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวแอดมินจะหยิบไพ่เปิดขึ้นมาครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่ดูดวงนะครับแอดมินก็ขออนุญาตแนะนำสินค้าในกลุ่มบริษัท LCH นะครับ Lady Care by Herb นะ ของคุณปุ๊อ่าคุณปุ๊ท่านนี้ก็เป็นพี่สาวที่นับถือของแอดมินเองนะครับผลิตภัณฑ์นี้มีอะไรบ้างที่แอดมินอยากแนะนำเสนอนะครับ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม LCH โคคูมิน น้ำมันมะพร้าวผสมสารสกัดขมิ้นชัน ช่วยบรรเทาอาการปวดข้อ ปวดเข่า ปวดหลัง ปวดเมื่อยตามร่างกาย อาการกรดไหลย้อน สำหรับผู้ที่มีอาการหรือผู้สูงอายุ และยังสามารถช่วยสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายได้อีกด้วย Camela ครีมนวดขมิ้นไพรบรรเทาปวด บรรเทาอาการปวด อักเสบ ฟกช้ำ เคล็ดขัดยอก แก้ปวดเมื่อยตามข้อต่างๆในร่างกาย ตัวครีมซึมเข้าผิวเร็ว เย็นไม่แสบร้อนต่อผิว ไม่ทิ้งคราบ ไม่เหนียวเหนอะหนะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณปุ๊โทร
ศูนย์หกสอง เก้าเก้าสี่ เก้าเก้าสองแปด
หรือแอดไลน์ตามลิงก์ข้างล่างนี้
ก็มานะมาเปิดไพ่ดูกันนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับ ประจำเดือนมิถุนายนสองห้าหกห้า ก่อนเปิดไพ่นะครับแอดมินก็ ขออวยพรนะครับให้ ชาวราศีธนูนะครับทุกๆท่านนะ ประสบแต่ความสำเร็จมีความสุขนะครับ ทุกๆเรื่องที่ปรารถนาทั้งการงานการเงินความรักนะครับในชีวิตตลอดทั้งเดือนมิถุนาและเดือนต่อไปนะครับ ไพ่ใบแรก ของชาว ราศีธนูคือไพ่ ไพ่ใบแรกของชาวราศีธนูคือไพ่ The Sun โอ้โห ไพ่ The Sun นะครับ ไพ่พระอาทิตย์สุริยาอันร้อนแรงนะ ขึ้นมาเลยเดือนนี้นะครับการงาน เข้าสู่การงานเลยการงานและการเงินของท่านชาวราศีธนู เดือนนี้ การงานของท่านค่อนข้างที่จะมีความคล่องตัวสูงนะ เดือนนี้ถือเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งเลยนะครับของชาวราศีธนู ทำอะไรก็ <coughs> ค่อนข้างที่จะ เรื่องของการติดขัดกับปัญหาต่างๆในเดือนนี้มีน้อยน้อยมากๆนะครับเขาเรียกว่า ทางสะดวกนะ ในเรื่องการงานของท่านนะครับไม่ว่า ท่านจะทำงานด้านเอกชน ราชการหรืออะไรก็แล้วแต่นะกิจการส่วนตัวของชาวราศีธนูนะเดือนนี้นะครับเขาเรียกว่าดวงของท่านมันเปิดนะ อ่าความคล่องตัวเดือนนี้ค่อนข้างมีมากนะครับฉะนั้นเดือนนี้นะครับจะทำอะไร ก็ขอให้รีบทำนะครับแต่ก็แอดมินจะเตือนทุกทุกคลิปนะทุกเดือนว่าทำอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้มีสติด้วยนะครับอย่าทำเพราะความโลภอย่าทำเพราะความอยากได้อยากมีอยากเป็นคือเอาความโลภนำหน้าคือเราทำอ่ะทำให้เต็มที่ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแต่เดือนนี้แอดมินบอกเลยว่าหน้าที่การงานของคุณนะครับพุ่งไปได้สุดการเงินก็จะมีการรับทรัพย์เข้ามามากในเดือนนี้เหมือนกันนะ แต่ก็ทำอะไรก็แล้วแต่ The Sun ก็พยายามอย่าใจร้อน The Sun ก็จะมีข้อเสียของมันอยู่ในตัวนะครับเขาเรียกว่าเดือนนี้ ตัวคุณนี่ก็รู้สึกว่าอะไรเนี่ยมันเริ่มดีใช่ไหม มันก็จะมีความคิดว่าเฮ้ย ฉันอยากได้อยากได้เงินเร็วอยากได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีเร็วเนี่ยอย่าใจร้อนนะครับเดือนนี้ใจคุณจะร้อนนิดนึงร้อนรุ่มนิดนึงแหละเพราะว่าเออคุณเห็นโอกาสโอกาสที่ดีจังหวะชีวิตที่ดีมันเริ่มเข้ามาเนี่ยคุณก็อยากจะตะเกียกตะกายอยากจะไขว่คว้ามันไว้กับมือฉะนั้นก็ใจเย็นๆนะครับอย่าใจร้อนนะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไพ่ใบที่สองกันเลยนะครับ ถ้าเกิดมีเสียงแทรกอะไรเข้ามานะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ข้างบ้านเขามีต่อเติม ต่อเติมบ้านกันอยู่ถ้ามีเสียงแทรกเข้ามาแอดมินต้องขออภัยด้วยนะครับมา เรามาต่อกันไพ่ใบที่สองเลยนะครับไพ่ใบที่สองคือไพ่ ไพ่ใบที่สองฮะ King of Wands King of Wands ไพ่พระราชาถือไม้เท้าอ่านั่งบนบัลลังก์ถือไม้เท้านะครับในรูปนะ จะมีทั้งราชสีห์นะเป็นบริวารในรูปด้วยนะครับ หน้าที่การงานของคุณต่อไปในเดือนมิถุนายนเนี่ยแอดมินพูดตรงนี้นะเหมือนฟันธงไปเลยนะว่าตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปของชาวราศีธนูนะครับแอดมินมองว่าใบแรก The Sun ใบที่สองเข้ามา King of Wands อ่ะไพ่พระราชาถือไม้เท้า เออเดือนมิถุนายนนี้รู้สึกว่าใครหลายๆคนที่ได้คุยกับแอดมินนะว่า มีแคนดิเดตว่าจะได้ถูกวางตัว ในตำแหน่งว่าเป็นหัวหน้าบ้างบางคนถูกวางเป็นรองรองผู้จัดการบ้างเป็นผู้จัดการบ้างอันนี้ก็มีมาคุยนะบางท่าน ที่แอดมินได้คุยก็เหมือนว่าจะ มีโอกาสได้รับการเลื่อนเป็นผู้บริหารระดับหนึ่งเลยก็มีเหมือนกันนะครับแอดมินเลยบอกได้ว่าสำหรับชาวราศีธนูนะราศีธนูนะครับในเดือนมิถุนายนนี้ ตัวท่านนะครับอาจจะได้ถูก ถูกวางตัวนะครับว่า ในอนาคตตัวคุณมีโอกาสจะขึ้นเป็นผู้จัดการผู้จัดการแผนกผู้จัดการฝ่ายหรือผู้จัดการสาขาอะไรก็แล้วแต่นะครับ มีการวางตัวไว้แล้วหรืออีกนัยยะหนึ่งนะครับในตำแหน่งหน้าที่ของราชการก็ดีในเดือนนี้ นะ ก็มีตำแหน่งจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานปรับเปลี่ยนสถานะสถานภาพจากตำแหน่งคุณอยู่ ซี ห้า ซี สี่ ซี ห้า เนี่ยอาจจะเลื่อนเป็น ซี หก ซี เจ็ด ในอนาคตอันใกล้นี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าตรงเนี้ย King of Wands มามันเกี่ยวมันเกี่ยวกับเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งแล้วก็การปรับเปลี่ยนของเรื่องของเงินเดือนให้สูงขึ้นไปด้วยตรงนี้นะครับประกอบกับ The Sun ไพ่ใบแรกเนี่ย มันเป็นตัวหนุนประจำเลยของเดือนนี้ของชาวราศีธนูนะครับฉะนั้นก็ ไม่ต้องมีอะไรที่ <coughs> กังวลใจมากนะครับตัวคุณมีโอกาสเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในตำแหน่งที่สูงขึ้นมากสำหรับ เดือนเดือนนี้ขอแค่ว่าตั้งใจทำงานทำหน้าที่การงานให้คุณดีที่สุดเดือนนี้ลุยให้เต็มที่นะครับของชาวราศีธนูนะ ลุยเลยนะครับโอกาสเปิดจังหวะชีวิตของคุณช่วงดวงมันเปิดแล้ว ลุยก็ลุยให้เต็มที่มุ่งก็มุ่งงานให้เต็มที่ไปเลยนะครับแต่ว่าเหนื่อยก็พักนะ เรามาต่อนะครับกันไพ่ใบที่ สาม ไพ่ใบที่สามไพ่ Five of Swords ไพ่ห้าดาบ Five of Swords นะครับ อ่า เดือนนี้นะครับก็อาจจะมีเรื่องนิดนึงมีเรื่องนี้นิดหน่อยนะครับเรื่องที่เรารู้สึกว่าไม่สบายใจนิดนึงนะครับเรื่องของทัศนคติ นะครับในองค์กร ทัศนคติกับเพื่อนร่วมงานก็ดีนะครับมันอาจจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องของการพูดจา เขาเรียกว่าความเห็นไม่ตรงกันดีกว่าอย่าว่าอย่าจะคำว่าทะเลาะกันเลยดีกว่ามันจะมีเรื่องของความเห็นไม่ความเห็นไม่ตรงกันเรียกว่าพูดจาแล้วก็ อาจจะมีปัญหากันบ้างแต่ว่าปัญหาตรงนี้มันไม่ได้ว่ารุนแรงอะไรมากมายแค่ว่าทัศนคติทางการทำงาน หรือว่าความเห็นในเรื่องของงานอาจจะไม่ตรงกันอาจจะมีปากมีเสียงกันบ้างนะครับตรงนี้ในเดือนนี้นะ The Sun ประกอบกับไพ่ใบแรกไพ่พระอาทิตย์นะครับท่านต้อง ใจเย็นๆเป็นหลักนะอย่าใจร้อนอย่าวู่วามอย่าใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะครับไม่งั้นก็อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งใหญ่โตได้นะเพราะว่าไพ่ห้า ไพ่ห้าดาบมันเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงเรื่องของเพื่อนร่วมงานทัศนคติไม่ตรงกันนะครับ บางทีตัวท่านอาจจะได้รับการเสนอชื่อให้ได้การได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ก็อาจเป็นไปได้ว่าจะมีคนบางคนที่เขาไม่พอใจไม่อะไรเนี่ยรู้สึกไม่พอใจไม่แฮปปี้ในสิ่งที่ท่านได้ ตัวท่านมีความสุขแต่ตัวเขาเป็นความทุกข์อันนี้มันก็มันเป็นเรื่องสุขมันเป็นเรื่องของเขาเองนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเราทำหน้าที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถกับตำแหน่งที่เราควรจะได้กับเงินที่เราควรจะได้เนี่ยเราก็ทำให้เราให้ดีที่สุดไม่ต้องสนใจนะครับแต่แอดมินก็อยากเตือนแค่ว่าเรื่องของคำพูดคำเจรจาในเดือนนี้อย่าใจร้อนพยายามใจเย็นๆเพราะเป็นไพ่ The Sun เนี่ย ไพ่มันให้ทั้งคุณและโทษนะครับโทษก็คือว่าอารมณ์ร้อนใจร้อนได้ในเดือนนี้ในเดือนมิถุนายนนะ งั้นทำอะไรก็ระมัดระวังคำพูดทำอะไรก็ขอให้ใจร่มๆใจเย็นๆนะครับและเหตุการณ์ ต่างๆมันจะผ่านไปทางที่ดีขึ้น <coughs> ไพ่ใบที่สี่ ไพ่ใบที่สี่ Eight of Cup มาไพ่หนึ่งถ้วย Eight of Cup ไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยการเริ่มต้นใหม่พบเจอสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตการสัมผัสกับเขาเรียกว่าสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามา ไพ่ตำแหน่งนี้นะครับมันก็จะบ่งบอกเลยว่า ตัวของชาวราศีธนูในเดือนนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกเลยนะ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับหน้าที่การงาน ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะเพื่อนฝูงหรือพบเจอคนใหม่ๆมากหน้าหลายตาเข้ามาในชีวิตนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ตำแหน่งหน้าที่สูงขึ้นนะครับก็จะมีลูกน้องมีคนที่เข้ามาพูดคุยได้เจอสังคมที่มากขึ้นหรือนัยยะหนึ่งนะครับ ก็เรื่องของอ่ะไม่ได้พูดเลยนะตำแหน่งสี่ก็เป็นเรื่องของคู่ครองนะครับ เอ่อหนึ่งถ้วยอีกนัยยะหนึ่งนะครับเจอสังคมใหม่ๆเข้ามาคุณมีโอกาสจะพบเจอคนที่ถูกใจด้วยในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ พบเจอคนที่ถูกใจคนที่พูดจาแล้วรู้สึกว่าเราสบายใจมีเคมีตรงกันก็ มีโอกาสได้พบเจอในเดือนนี้นะในเดือนมิถุนายนสองห้าหกห้านี้นะครับถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีทั้ง หน้าที่การงานการเงินที่สูงขึ้นความรักหรือขยับขยายกิจการก็ได้ทั้งนั้นนะครับแต่ก็ทำอะไรอย่าใจร้อนแอดมินเตือนตลอดนะเพราะตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ เรามาต่อกันไพ่ใบที่ห้า ไพ่ใบที่ห้าเมื่อกี้ตำแหน่งที่สี่นะครับไพ่ หนึ่งถ้วยไพ่ใบที่ห้าคือไพ่ Ace of Pentacles หรือไพ่หนึ่งเหรียญนะเหมือนกัน การเงินนะก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้น บางคนนะครับมีกิจการทำเออบางคนเนี่ยทำงานประจำอยู่ก็ดีนะแล้วก็ มีความคิดริเริ่มที่อยากจะมีกิจการเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามีธุรกิจส่วนตัวควบคู่ไปด้วยก็ได้กับทำงานประจำ คิดอยากจะมีธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ทำควบคู่ไปกับงานประจำก็ทำได้นะ เดือนมิถุนายนเขาเรียกว่าตัวคุณเริ่มที่จะ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองบางคนนะครับที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองในแบบว่าเออ เรา เรามีงานหลักเป็นงานประจำและเราอยากจะหางานเสริมไปสักงานนึงหรือว่า ทำงานอะไรก็ได้ที่เป็นค้าขายก็ได้เล็กๆน้อยๆทำออนไลน์ก็ได้ให้มันมีรายได้เข้ามาอีกทางนึง นะมีรายได้เข้ามาอีกทางนึงถือเป็นกิจการของเราถ้าต่อไปเนี่ย เออธุรกิจตรงนี้ของเรามันเริ่มมีการเจริญเติบโตนะครับเงินเริ่มมากขึ้นธุรกิจเริ่มมากคนเริ่มที่รู้จักเนี่ยคุณอาจจะออกจากงานประจำแล้วก็ผันตัวเองเป็นนักธุรกิจหรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็เป็นไปได้นะตรงนี้ หรืออีกนัยยะหนึ่งนะครับงานของคุณเนี่ยมันจะมีการปรับเงินเดือนให้สูงขึ้นถึงแม้บางคนเนี่ยตำแหน่งหน้าที่นะครับอาจจะไม่ได้รับการเลื่อนขั้นแต่ว่ามันจะมีการปรับ การการปรับเปลี่ยนเงินเดือนให้สูงขึ้นนะครับตรงนี้แอดมินบอกก็เลยมิถุนายนนี้แหละเดี๋ยวคอยดูตรงนี้ ไพ่หนึ่งเหรียญนะ มันจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของเงินให้สูงขึ้นให้เหมาะสมกับความรู้ความสามารถของท่านนะครับหรือกิจการในเดือนนี้บางคนอาจจะไม่ได้ขยับขยายหรอกนะครับแต่ว่า ผลประกอบการกำไรในเดือนนี้มันได้มากกว่าทุกๆเดือนนะครับ เนี่ย โอเคครับมีเรื่องดีถือว่าเปิดมาห้าใบก็ แนวโน้ม นะครับเป็นไปในทางที่ดีมากนะครับอาจจะมีแค่ว่าเรื่องของการพูดจาไม่เข้าหูเรื่องของทัศนคติการทำงานที่ไม่ตรงกันเป็นไพ่เสียในไพ่ของห้าดาบนิดหน่อยนะ เรามาต่อกันใบที่หก ใบที่หก Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้าอ่า ตรงนี้นะครับ เดือนนี้ตัวคุณค่อนข้างที่จะมีไฟอย่างมากนะครับลุยงานเหมือนดังนักรบนะ สู้งานไม่ย่อท้อลุยงานเต็มที่นะครับ เขาเรียกว่าโอกาสที่ว่า คุณตั้งใจอะไรเอาไว้ในเดือนนี้นะมันจะเห็นผลเป็นรูปเป็นร่างอย่างมากทำอะไรก็จะสำเร็จนะครับ เอ่อ คนคอยอิจฉาคนคอยคิดไม่ดีตรงนี้เขาก็จะพะเขาก็จะแพ้ภัยตัวเขาเองไปสุดท้ายนะครับความจริงมันก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำออกมาตรงนี้นะทำด้วยความรู้ความสามารถด้วยความภาคเพียรเนี่ยมันจะ มันจะเป็นตัวบ่งบอกศักยภาพของตัวคุณเองว่า คุณควรจะ ทำอะไรต่อไปจะดำเนินมาในทิศทางไหนแต่ว่าโอเคเดือนนี้แหละแอดมินบอกเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างการงานการเงินของคุณเนี่ยมันมาถึงจุดที่ดีฉะนั้นก็รีบไขว่คว้าเอาไว้นะครับและเดือนนี้นะ สู้ๆต่อไปใบที่เจ็ด อ่ะ ใบที่เจ็ดเมื่อกี้แอดมินมาเข้าพูดถึงตำแหน่งที่สี่นะครับไพ่หนึ่งถ้วย ก็เกริ่นถึงเรื่องการโอกาสพบเจอความรักเนอะ ตำแหน่งที่เจ็ดก็ไพ่สองถ้วย Two of Cup นะโอเคเดือนนี้นะครับคุณมีโอกาสเจอคนถูกใจมีการเฉลิมฉลองกันเพื่อนใหม่ได้ประสบพบเจอหรือแม้กระทั่งเพศตรงข้ามนะครับที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะครับในเดือนนี้นะแต่ย้ำนะครับขอที่ว่าเป็นคนโสดคนไม่มีคู่ส่วนคนที่มีแฟนแล้วก็ ขอให้ประคับประคองชีวิตคู่ประคับประคองความรักต่อไปนะแต่ในเดือนนี้คนโสดน่ะคุณมีโอกาสพบเจอคนถูกใจได้พูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกันแลกเปลี่ยนเรื่องการทำงานกันนะครับในเดือนนี้นะก็โอเค ถือว่า สิ่งที่มันแย่ๆในเดือนก่อนๆหรือก่อนหน้านี้นะครับที่หลายๆคนชาวราศีธนูได้เจอมานะก็ มันก็เริ่มปรับเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นมากแอดมินบอกว่ามันดีขึ้นมากแหละตอนนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสพบเจอคนถูกใจด้วยในเดือนนี้นะทั้งหญิงทั้งชายนะครับเดือนมิถุนายนสองห้าหกห้านี้เป็นต้นไปนะ ถ้าใครได้แฟนเดือนมิถุนายนแล้วฟังแอดมินอยู่ของชาวราศีธนูนะครับก็ขอให้คอมเมนต์บอกบ้างนะ เออจะได้รู้ว่ามีมีถูกแอดมินได้ทายไว้ถูกต้องบ้างจะได้เป็นกำลังใจให้แอดมิน มีกำลังใจมีแรงใจทำคลิป ต่อไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้โอเคใบที่แปด ไพ่ The Magician นะไพ่นักเวทจอมเวทจอมอิทธิฤทธิ์นะ ตัวคุณเนี่ยบ่งบอกว่าค่อนข้างที่จะเป็นคนมีทักษะมากมายในตัวคุณเองนะ เป็นคนค่อนข้างที่จะมีทักษะนะครับชอบ ลองทำสิ่งใหม่ๆนะนิสัยอุปนิสัยตัวหนึ่งของคุณชาวราศีธนูเนี่ยครับแบบว่าไม่ชอบให้ใครมาชี้นิ้วสั่งนู่นสั่งนี่นะ ถึงแม้บางทีคุณจะเป็นลูกน้องเขาก็ตามนะบางทีคุณฟังแหละแต่คุณมักจะไม่ค่อยปฏิบัติตามมักจะดื้อเงียบใช้คำว่าดื้อเงียบแล้วกันนะจะทำในแบบของคุณในแนวทางของคุณที่คุณคิดว่ามันดีแล้วมันถูกต้องแล้วตรงนี้นะครับคุณจะเป็นอยู่คนอย่างนี้มากกว่าแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเวลาคุณทำออกมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเกินคาดประสบความสำเร็จดีเลยทีเดียวนะครับ The Magician เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆท่านนะครับที่แอดมินดูเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ชอบทำนู่นทำนี่ คิดค้นสิ่งใหม่ๆขึ้นมาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นคนที่มีงานประจำอยู่แล้วเนี่ยนะบางคนก็เบื่อหน่ายก็มักจะผันตัวออกมามาประกอบการค้าขายหรือมาเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะตรงเนี้ยถ้าใครหลายๆคนนะครับของชาวราศีธนูนะที่ค่อนข้างที่จะ เบื่อหน่ายกับงานประจำแล้วนะอยากจะเริ่มต้นผันตัวเองมาประทำธุรกิจส่วนตัวอะไรกันแล้วแต่ที่ตัวเองคิดไว้ถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับแต่แอดมินบอกว่าอย่าเพิ่งออกจากงานนะ สมมุติว่าคุณมีทุนอยู่ก้อนนึงเนี่ยอยากจะเริ่มลงทุนทำธุรกิจอะไรเนี่ยลองทำได้เลยนะครับลองทำแล้วก็พยายามทำควบคู่ไปงานประจำก่อนถ้าธุรกิจของคุณกิจการของคุณการค้าของคุณเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นมันเริ่มแบบพัฒนาขึ้น กำไรมันเริ่มมาได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วแล้วคุณพิจารณาดูว่าเฮ้ย เราควรที่จะออกจากงานประจำได้หรือยังแล้วมาจับงานธุรกิจของเราได้เต็มตัวถ้าคุณมองดูแล้วว่าเฮ้ยตอนเนี้ย กำไรของเรามันเริ่มดีขึ้นนะธุรกิจมันเริ่มแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วเริ่มที่แบบจะเสมอต้นเสมอปลายแล้วคุณก็สามารถออกจากงานประจำแล้วมาทำธุรกิจของคุณอย่างเป็นรูปแบบได้เลยนะครับตรงนี้แอดมินก็บอกเอาไว้ บอกเป็นแนวทางเอาไว้นะ ใบที่เก้า ไพ่ใบที่เก้าไพ่ Judgment นะไพ่แห่งการพิพากษาไพ่นางฟ้าเป่าแตร Angel นะครับเนี่ย มันจะบ่งบอกว่าตัวคุณนะครับคิดอย่างไรทำอย่างไรเรียกเหมือนแอดมินจะพูดตรงนี้เสมอว่าไพ่กฎแห่งกรรม Judgment ไพ่แห่งการตัดสินพิพากษา ฮะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันปรากฏขึ้นมาในเดือนนี้นะมันเกิดขึ้นจากผลแห่งความภาคเพียรผลจากความวิริยะอุตสาหะถึงแม้ว่าไพ่ทุกอย่างมันเปิดมาดีแค่ไหนนะครับแต่ว่าถ้า ตัวชาวราศีธนูเองนะครับงอมืองอเท้าทำไม่เต็มที่ทำเช้าชามเย็นชามเนี้ย มันก็ จะให้ว่าดีมันก็ดีไปไม่ได้ถูกต้องไหมนะครับตรงนี้แต่ judgment ขึ้นมานะครับแอดมินบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีขึ้นมากๆนะครับจะมีการพิพากษามีการเปลี่ยนแปลงซึ่งเกิดจากผลจากการกระทำของตัวชาวราศีธนูเองนะโอกาสในชีวิตโอกาสใหม่ๆจะเข้ามานะครับและเป็นไปได้นะครับแอดมินอยากแนะนำนิดนึงนะ อยากให้ชาวราศีธนูในเดือนมิถุนายนทั้งเดือนนี้นะครับพยายามสวดมนต์เจริญภาวนาแผ่เมตตาให้มากๆนะครับโดยเฉพาะเมตตาบารมีเนี่ยนะสวดมนต์แผ่เจริญเมตตาบารมีเยอะๆนะแผ่ยังไงแอดมินไม่ขอพูดตรงนี้นะแต่ไปเปิดใน Google ก็ได้วิธี อธิษฐานจิตแผ่บุญแผ่เมตตาบารมีแผ่แก่เจ้ากรรมนายเวรของคุณแผ่ให้แก่ศัตรูผู้ที่คิดร้ายให้เขาให้จิตใจเขามีความสงบเยือกเย็นมีความร่มเย็น นะครับแผ่ให้เขานะแล้วพอตัวคุณเนี่ยจะได้แบบเอ่อมีความสงบสุขในการใช้ชีวิตมีความราบรื่นในการใช้ชีวิตใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขศัตรูหมู่มารเนี่ยเขาก็จะพ่ายแพ้แต่ ศัตรูหมู่มารที่คิดร้ายกับคุณเขาก็จะพ่ายพ่ายแพ้พ่ายแพ้ไปในตัวเองตรงนี้นะลองดูนะ ใบที่สิบ ไพ่ใบที่สิบไพ่การเงินอีกอย่างนึงก็คือไพ่แปดเหรียญ Eight of Pentacles อ่ะ การเงินไม่ต้องกลัวครับนะโอกาสทางธุรกิจของคุณมีเข้ามาเรื่อยๆเลยจะมีคนมาเสนอนู่นเสนอนี่คุณทำสนใจไหมเสนองานเสริมเสนออะไรเนี่ยและโอกาสการเจริญเติบโตถึงแม้ว่าบางท่านของชาวราศีธนูในเดือนนี้นะครับจะไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะแต่เงินของท่านจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอย่างแน่นอนปรับเปลี่ยนให้เงินเดือนสูงขึ้นอย่างบางคนเนี่ยทำงานมาห้าปีหกปีเจ็ดปีเงินเดือน สามหมื่น นี่อาจจะปรับเปลี่ยนเป็น สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่น ก็แล้วแต่ทางบริษัททางองค์กรของท่านนะครับจะปรับเปลี่ยนยังไงแต่มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้แน่นอนนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นคำทำนายนะครับทั้งสิบใบของไพ่ยิปซีนะของชาวราศีธนูประจำเดือนมิถุนายนสองห้าหกห้านะครับแอดมินก็ไม่ได้มีเรื่องห่วงมากนะครับแค่ว่า เดือนนี้ก็เตือนไว้ว่าอย่าใจร้อนพยายามทำอะไรก็ใจเย็นๆนะครับแล้วก็ทำอย่างมีสตินะครับโอเค ยังไงแอดมินก็ขอจบคำทำนายไพ่ยิปซีทั้งสิบใบของชาวราศีธนูไว้นะตรงนี้นะครับก่อนจบแอดมินก็ขออวยพรให้ชาวราศีธนู ทุกคนทุกท่านนะครับ มีความเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการนะครับทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพแข็งแรงครับ และพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับผม สวัสดีครับ